ทุกคนเมื่อคืนน่ารักมาก แล้วเขาเต้นเขาแกงกันน่ะ แล้วปายอ่ะก็แกงนุกให้นุกเต้นใช่ไหม แกงมาแกงกลับไง ที่กูก็บอกเดี๋ยวมึงโดนอ่ะ อืม แกงมาแกงกลับไม่โกง คือหยอกกัน ปายก็ไปหยอกเขาให้เขาเต้น คนโก้ก็แบบทำเป็นเหมือนเต้นไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยมึงมาสอนกูหน่อย เต้นท่าเท็กซ์ที่เซ็กซี่ที่สุด ก็เต้นให้เขาดูเลยสิจ้าเซ็กซี่มาก <laughs> ปายลูกน่ารักออกทุกคน แล้วนุกเขาก็จะแบบเห็นลูกน่ารักปายเขาจะอมยิ้มอะไรอย่างเงี้ย เพียงแต่ว่าเขาเขาจะไม่พูดเนี่ยเขาจะไม่พูด เขาก็จะอมยิ้มเห็นลูกน่ารักเพื่อนออกไง แล้วลูกน่ารักเขาออกจริงๆ เอ่อ ทุกคอนเลยนะ ที่ผ่านมาเนี่ยสองสามคอนที่ผ่านมาเนี่ย ลูกน่ารักออกทุกคอนเลย แล้วเขาก็น่ารักจริงๆอ่ะทุกคนขนาดเราเห็น คือเขาร้องเพลงอ่ะ เรายังยิ้มอ่ะ ใครเป็นเหมือนบุ๋มบ้างดูคอนเสิร์ตนุกปายอ่ะ ไม่ได้มีอะไรเลยนอนยิ้มเฉยงงมาก งงกับตัวเอง หรือว่าเข้าขั้นแล้วเนี่ย อืม ทุกคนดูเหอะ
คิดว่าท่าไหนที่ตัวเองเซ็กซี่เซ็กซี่ที่สุดครับผม
หมายถึงถามคนที่อยู่ข้างล่างเหรอ
หมายถึงคุณแหละครับคนที่อยู่หน้าเวที อืม
อันนี้จะเอาท่าอะไรครับ
ท่าที่เซ็กซี่ที่สุดครับ
โอ้โห
One one
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงมึงออกแบบให้กูหน่อยกูคิดไม่ทัน ยังไงยังไงกูคิดไม่ทัน ยังไง เอาไหมเอาไหมเอาไหมกูนึกไม่ทันกูกูนึกไม่ทัน
โอ้ย
ยังไงวะ
เคยเป็นแดนเซอร์หรือเปล่าครับ
เอาไหมกูจะเกาะกูจะแกะท่ามึงเนี่ย
เอามือมือ
ยืนอยู่ตรงนี้ข้างหน้ากู
มือโค้งร้อยแปดสิบองศาครับ
อ่าอ่า อ่าโอเคครับ
อ่าโค้งร้อยแปดสิบองศาเสร็จปั๊บขาอยู่ระหว่าง
อ่ะ
เก้าสิบองศาครับ
โอเค
โอเคมันจะเป็น
ต้องจีบมือด้วยเหรอ
ว่าว่าจีบจีบจีบจีบจีบจีบจ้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 าจีบจี บจีบป่ะลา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  ลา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  ลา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  รอบต่อไปเอาเพลงนี้ไปอยู่อันสุดท้ายนะเว้ย
กูว่าอยู่
มา โบกมือที่ละเฮ้ย โบกมือบายบายเม
ให้กูลองเหรอให้กูลองเหรอ โบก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 มือบายบายโบกโบกโบกโบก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 มือบายบาย ไง ตกใจมึงไหมกูร้องโบกมือบายบายให้มึงเนี่ย ทีแรกกูต้องขึ้นเพลงกูนะโบกมือบายบายไอ้ยังบ่ตายมึงบอกให้กูร้องโบกมือโบกมือบายบายกูก็เลยจัดให้เนี่ย
ก็โบกไหม โบกโบกมือบายบายว่ายังบ่ตาย
ก็โบกโบกโบกมือบายบายบาย
มันคนละโบกหรือเปล่า
พูดเอ้าไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่ครับ
มึงก็จะอธิบายชัดเจนหน่อยสิวะกูนึกได้ไงวะ
โบกมือบายบายว่ายังบ่ตายถึงสิพังทลาย
อ่ะ
โอเค
โบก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 มือบายบายอ่ะโบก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 มือบายบายว่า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 ไอ้ยังบ่ตายว่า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 ไอ้ยังบ่ตายถึงถึงถึงหักที่พังทลายถึงถึงถึงหักที่พังทลาย เยี่ยมไหมเพื่อน เย้โบกโบกมือบายบายว่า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 ไอ้ยังบ่ตายว่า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 ไอ้ยังบ่ตายถึงถึงถึงหักที่พังทลายถึงถึงถึงหักที่พังทลาย เยี่ยมไหมเพื่อน เย้
เออ เป็นเพลงใหม่ เป็นเพลงใหม่ อ๋อ
มือหนาคือจังหวะละเอามันไปสุดท้ายเพลงนี่
เออมันเมื่อยคักล่ะ
เด้ยห้องเสียๆมาได้เต้นมันเมื่อยคักว่า
เมื่อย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 คักล่ะ
โอ้โห ไอ้ ไอ้เสียกไอ้เสียกไอ้เสียก
ไอซี
ไอเสียก
อ่าไอเสีย
เมื่อยว่า ลองอย่างเดียวไม่ได้เต้นว่าเมื่อยโอ้ย ไอ้เสียงแล้วสู้เสียงแล้วสู้
โอเค
เวลาเบิร์ดตี
เวลาเบิร์ดจังเลยเนี่ย
เขาเล่นละครก็ต้องโดนเลยที่ไป
โอเคครับผมสวัสดีสำหรับวันนี้ นุกธนดลปายไปโอริโอ
และพี่ๆวงสิงห์มิวสิกแบนด์ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
รู้ไหมว่าตอนเมื่อกี้มันพูดว่าไง โอเค โอเค กูปวดเยี่ยวพอดีละเดี๋ยวกูไปเยี่ยวก่อน แล้วหน้าเวทีก็โหโหโหแล้วมา อ่ะไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะร้องรอมันสักหนึ่งผลงานเพลง แล้วพอคราวนี้ผมจะสลับกัน เราก็จะลงไปฉี่เหมือนกันครับ